สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์เตชะวิภาสกุลชื่อเล่นชื่อนัท ผู้บริหาร Big car สาขาสองสาขานี้ตั้งอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกบนถนนกาญจนาภิเษก คือถ้ามุ่งหน้ามาจากบางแค เลยเช็คประทะเหล็กมา เราอยู่ซ้ายมือตรงยูเทิร์นแรกของ ถนนเส้นนี้ตอนนี้สาขาสองจะมีอยู่ประมาณที่ สี่สิบ คันขึ้น ถึงสี่สิบห้าคันจุดเด่นของ Big car คือจะเน้นขายรถใหม่ แล้วก็รถที่คัดสภาพเกรด เอ วิ่งน้อย แล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำบริการหลังการขายมีครับก็คือถ้าลูกค้าท่านใดที่มาซื้อ ที่ Big car ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่า จะมีบริการหลังการขายสามเดือนหรือ ห้าพัน โลขึ้นอยู่กับกรณีว่าเป็นรถปีเก่าหรือปีใหม่ผู้ที่อยากจะขายรถ มาติดต่อได้ทุกสาขาครับ หรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่ลงในหนังสือ หรือเว็บไซต์ต่างๆที่ Big car ได้ทำไป ตอนนี้ก็ยังก็พอขายได้เรื่อยๆก็คือเราจะเน้นรถใหม่ที่มีคุณภาพจะขายลูกค้าได้ ถ้ารถมีปัญหาเราจะไม่ซื้อเข้า เพราะซื้อเข้ามาแล้วมันมีปัญหาแล้วจะเสียชื่อ แต่เหมือนเสียโฆษณาที่เราลงไว้อะไรประมาณนี้ครับตอนนี้นิยมจะตอนนี้นะถ้านิยมจะเป็นพวกรถขนาดกลางๆแล้วก็ถึงขนาดตัว ใหญ่เน้นเป็นตัวพิเศษรุ่นที่นิยมก็คือจะเป็น Toyota Fortuner Fortuner เป็น ที อาร์ ดี Sportivo ตั้งแต่ตัวหนึ่ง สอง สาม คือมาเราขายค่อนข้างดีแล้วเราคัดสภาพมาเป็นพิเศษรถเก๋งตอนนี้ก็จะเป็นพวกรถกลางๆเป็นพวก Honda Jazz New City New Civic คือมันจะค้าเขากันไปได้หมดแต่ถ้า ตอนนี้ก็เป็นพวก Honda ที่จะขายค่อนข้างดี และของก็ต้องหา อยากให้มั่นใจใน Big car ว่าเราคัดสภาพเกรด เอ จริง รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำถ้ามีเราคืนเงินเต็มแถมเงินคืนให้ด้วย และบริการหลังการขายสามเดือนหรือ ห้าพัน โลขึ้นจากขึ้นอยู่กับกรณีรถนั้นๆครับท่านใดอยากจะซื้อรถ ติดต่อผมได้ที่ Big car สาขาสอง หรือโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สาม ศูนย์ หก ห้าตัวครับ